โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Poke Saga อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มการันตีนั่นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็คลิปที่เคยลงก่อนนั้นเนี่ยแบบ EP 1 เรื่อยๆใช่ไหมคือมันเป็นคลิปเก่านะครับ ซึ่งผมจะเอามารีให้หมดเลยนะ อาจจะซ้ำหน่อยนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร อันเนี้ยจะเป็นคลิปใหม่ มันก็มีใหม่มากนะครับ แล้วก็มีเก่าบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเก่ามากกว่านะ เพราะว่ายังไม่มีเวลาทำนะครับ จะมีเวลาทำจริงๆน่าจะประมาณเดือนหน้านะ หรือเดือนนี้ขอลงคลิปเก่าไปก่อน อ่ะวันนี้ก็ เป็น ตัวนี้ลาติออนนะครับ ซึ่งมันมีให้จับนะ แต่ผมไม่มีเวลาเล่นจริงไป ก็เลยไม่ได้จับนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้ต้นเดือนนะครับ มันลด 30% ป่ะวะเฮ้ย30 หรือ 20 ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าประเด็นคือมันลด สุ่ม8รอบนะครับ กิจกรรมใช้เพชร ได้ ดิสกิล เป็นดิสกิลแบบระดับ 4 มั้งใช่ไหมระดับ 4 ถือว่าใช้ได้นะ เป็นคือมันการันตี4ทองเลยนะ ไป เพชรมี 19,000 นั่นยังไงก็พอนะ เพราะว่ามันลดเปอร์เซ็นต์ด้วย มันลดราคาอยู่ ไม่ได้โหดอะไรนะเว้ย เอนเต้ โง่แต่ว่าถ้าเป็นเอนเต้ทาวเวอร์โหดนะครับ ตัวนั้นใช้ได้เลยแหละ เฮ้ยลืมไปดู ไอ้ถุงอันนี้เพื่อมีตั๋วลดราคานะครับ โอเคไม่มีนะครับ เหมือนจะมีคนบอกว่าทุกๆ3เดือนนะมันจะมาครั้งหนึ่งนะครับไอ้ตัวบัตรฝักนะ ถือว่าดีนะครับ แนะนำเลยให้ซื้อนะครับสำหรับ ID ใหม่ เลดเกลาดอนเกลาดอส ช่วงแรกหายากมากนะไอ้ตัวนี้หาโคตรยากเลย แต่มันไม่จำเป็นแล้ว หลังเกมแล้ว น่าจะรอบที่4แล้วมั้ง4 หรือ 5วะ ไปยาวๆ กว่าจะได้สุ่มอีกรอบหนึ่งก็นานอะผมบอกแค่นี้แหละ เพราะว่าไม่ได้เล่นนะ ได้รอบไหมวะ ไป โอเค อีกรอบหนึ่งครบ8ก็ได้ละตอนนี้ แต่ก็คือตัวผมอะยังไม่มีเมกา เอ้ย ไม่ใช่เมกาดิ ร่าง master สักตัวเลยอะทำยากใช่ไหม เก็บสมุดอะเก็บยากมาก ถ้าเล่นทุกวันนะมันเก็บได้นะครับ ประมาณ3เดือนน่าจะได้ตัวหนึ่งมั้ง แต่เราไม่ได้เล่นไง ไป การันตียังวะ โอเค มา การันตีละ เดี๋ยวก่อน เอาจริงไม่น่าสุ่มหรอก 2ครั้งเลยนะ เอาจริงเราเสียฟรี2ครั้งเลย แล้วก็ไม่เป็นไรครับ มา ขอไม่ซ้ำ เดี๋ยวไปดูตัวก่อนว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ID นี้ น่าจะเป็นตัวแรกมั้งที่ได้นะครับ การ์ดอน อันนี้จับได้ เอนเต้ตัวนี้จับได้ อันนี้สุ่มได้จากชิป อันนี้ก็จากชิป อันนี้สุ่มได้ สุ่มได้ ตัวดีนะ เอาจริงนะ ID เนี่ย ล่าสุดเรวาซ่าปะ ไม่น่าใช่ คือตอนนี้มันมั่วหมดแล้วนะจำไม่ได้ละ ID ไหนเป็น ID ไหน แต่ไม่ได้ซ้ำในตัวเนี้ย มันเคยได้ปลั๊กไฟซ้ำนะ ไป ดูกัน ขอธาตุ อยากได้ธาตุไฟกับธาตุหินมาเล่นนะ ไป โป๊ะ มันชื่ออะไรนะลืมละ ก็ไม่ได้ถือกับว่าโหดอะไรมากนะครับ ตัวถือว่าเฉยๆมาก สำหรับตัวละครที่แบบมีเยอะแล้วอะ ซ้ำด้วยปะเนี่ย โอเค เฮ้ย ซ้ำเปล่าวะ ไม่ซ้ำนะครับ ID นี้ ไม่ซ้ำ โอเค ถือว่าดีอยู่ ยังไม่เคยได้ ไม่กล้าพูดดังว่ะ เดี๋ยวค้างห้องไม่ได้ยิน ประวัติไปโอเค ID นี้ยังไม่เคยได้นะครับ เลกิลาดอสด้วย ก็ถือว่าโอเคแหละ สำหรับ ID นี้นะครับ ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอ พอใจแล้วแหละ เอาจริง ต่อให้ได้ตัวอะไรมาก็แล้วแต่ ยังไงก็ไม่มีเวลาเล่นนะครับ ได้ตัวดีมาก็มีค่าเท่ากันนะครับ ไม่รู้จะหาเวลาแล้วแบบมาเล่นจากไหนนะ เพราะว่าแบบผมไม่ได้เล่นเกมนี้เกมเดียวนะ ผมเล่นเกมอื่นด้วย เดี๋ยวเล่นฮอน เดี๋ยวเล่น Roblox เดี๋ยวเล่นโน่นนี่นั่นอ่ะ มันเล่นเยอะนะครับ หลายเกม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ